สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวเขมจิราพิมพ์หล่อ วันนี้จะนำเสนอเรื่องสารสังเคราะห์และผลิตภัณฑ์ สารสังเคราะห์หมายถึง สารที่ได้จากผลิตภัณฑ์ทางปฏิกิริยาเคมีที่มนุษย์สังเคราะห์ขึ้น มาใช้เพื่อทดแทนสารจากธรรมชาติที่มีความต้องการไม่เพียงพอ ผลิตภัณฑ์ของสารสังเคราะห์มีดังนี้ 1. พลาสติก เป็นสารโพลิเมอร์มีลักษณะเป็นห่วงโซ่ยาวๆ ใช้ทดแทนวัสดุแบ่งออกเป็น 2 ประเภท 1. เทอร์โมพลาสติกอ่อนตัวเมื่อได้รับความร้อนและแข็งตัวเมื่อได้รับความเย็น สามารถนำกลับมาใช้ได้ 2. เทอร์โมเซตติ้งพลาสติก เป็นพลาสติกที่ไม่สามารถนำกลับมาหลอมใช้ใหม่ได้ 2. ยางสังเคราะห์ ผลิตให้เพียงพอกับความต้องการของยางธรรมชาติ การใช้งานยางสังเคราะห์แบ่งออกเป็น 2 ประเภท 1. ยางสำหรับงานทั่วไป 2. ยางสำหรับงานภาวะพิเศษ 3. เส้นใยสังเคราะห์ถูกสร้างขึ้นเพื่อให้มีความทนทานต่อภาวะต่างๆ มากกว่าเส้นใยธรรมชาติ และสามารถนำมาใช้ประโยชน์ได้มากกว่า ผลกระทบของผลิตภัณฑ์สารสังเคราะห์มีความเป็นพิษต่อสิ่งแวดล้อมและธรรมชาติ ขอจบการนำเสนอแค่นี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ